จะมาทำ ที่ตักขยะเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ กับ ไว้ ที่เก็บของด้วยนะครับ ไว้ใส่กระป๋องสีต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ถัง ที่ใช้หมดแล้วนะครับ คือกระป๋องต่างๆที่ใช้หมดแล้ว อุปกรณ์ก็มีพวกน็อต กระสว่าน ครีมค้อน แล้วก็ไม้ด้ามไม้ครับ ที่ เตรียมไว้ทำนะครับ แล้วก็กรรไกร ไว้ทำ ไปตัด ตัวสังกะสีตัวนี้ครับ ลดความคมของ สังกะสีครับ อันนี้ก็ดำ นะครับ เดี๋ยวเรามาคัดเก็บก่อน ได้แล้วนะครับ คร่าวๆเดี๋ยวก็เก็บ ละเอียดอีกหน่อยเลย เรียบร้อยแล้วครับดำของเรา กับที่ตักขยะน้อยครับ เพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับแข็งแรงเรียบร้อย นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้ครับ นี่ ก็เริ่มจากอันที่แรกครับ เราก็มีแล้วหนึ่งอันนะครับ นี่ก็ทำเพิ่มอีกอันหนึ่ง กับ นี่ด้วยครับ ไว้ใส่ของนะครับ ตัวกระป๋องสีสเปรย์หรืออะไรครับ นี่ครับ ที่ตักขยะกับที่ใส่ของครับหรือ อุปกรณ์ต่างๆครับ เก็บมุมเรียบร้อย นะครับ ก็ยังเหลืออีก2ใบ แต่เรายังไม่ได้ทำครับ เอาไว้ทำ แพ็คอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่ตักขยะครับ ที่เก็บของอุปกรณ์ต่างๆครับ จากช่อง DIY by Oil นะครับ ขอบคุณมากครับ